สำหรับวัยรุ่นวัยทำงานที่อยากจะมีรถสักคัน วันนี้การมานำเสนอเลยนะคะ ว่ารถเก๋งของเราผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ และราคาดีมากๆ เริ่มต้นเพียงแค่แสนต้นๆ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ต้องที่นี่ร้านไลออนคาร์เลยนะคะ และโปรโมชั่นก็จัดเต็มเพราะว่าฟรีค่าโอนค่าจัด ฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องหน้า 1 เครื่อง แล้วก็ฟรีบริการช่วยฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเข้ามาดูกันเลย เริ่มต้นกันที่คันนี้เลยนิสสันอเมร่า 1.2V ปี 2012 และคันนี้นะคะใช้น้อยมากสีน้ำตาลสวยๆ การตั้งขายเพียงแค่ 129,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายมากยังก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์เลย 3,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และนี่เลยนะคะ Toyota Vios 1.5S ตัวท็อปสุดในรุ่น คันนี้จะเป็นระบบ Push Start แล้วในปี 2015 ราคาเพียงแค่ 359,000 บาท ได้รถสีสวยๆ แบบนี้สีขาว ผ่อนสบายมาก 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น นี่คันนี้อยากจะโชว์เลยเพราะว่า Honda Jazz ไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพนี้หายากมากมือเดียวจากป้ายแดง และเป็น 1.5 V Plus ด้วยนะคะ ปี 2019 ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายมาก 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และนี่เลยนะคะ รถโฉมปัจจุบัน Honda HR-V ตัวท็อปสุดมีซันรูฟนั่นเองนะคะ RS ปี 2023 กันเลย ไมล์เพียงแค่ 30,000 โล สีขาวซันไลท์แบบนี้ และราคาเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายมาก 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ และทุกคันจะฟรีดาวน์โอ้โห หรูหรา แล้วก็เท่ดุดัน Honda Accord ตัวท็อปสุดอีกแล้วมีซันรูฟ Hybrid Tech นั่นเอง ประหยัดหรูหรา แล้วก็สภาพป้ายแดงนั่นเอง คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น ผ่อน 15,000 บาทอีกแล้วลูกค้า และสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic FK ที่หายากที่สุดในตลาดแล้วณตอนนี้นะคะ และคันนี้จะไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นในปี 2022 นั่นเอง คันนี้สีขาว โอ้โห ของแต่งอะไรเพียบเลยสำหรับตัว FK และการตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น ผ่อน 15,000 สบายๆ และตัวชูคันนี้บอกเลยสำหรับลูกค้าที่หาเบนซ์ราคาประหยัดห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะว่าการตั้งขายเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น กับรุ่น Mercedes-Benz E 300 BlueTEC Hybrid คันนี้นะคะ Hybrid Diesel และยังอยู่ในประกันศูนย์ในส่วนของ Hybrid สีขาวไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือน และสำหรับทุกคันที่การรีวิวนะคะ การบอกได้คำเดียวเลยว่าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ0 บาทออกรถ0 บาทของจริง และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดของรถแต่ละคันบอกเลยนะคะว่าทักมาได้เลย เพราะว่าการนะคะจะมีรายละเอียดรีวิวรถภายนอกภายในห้องเครื่องของแต่ละคัน หรือจะวิดีโอคอลดูรถคันนี้ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงของจริง และสวยทุกคันแน่นอนสำหรับรถเก๋งและก็รถอีโคคาร์ที่ผ่อนสบายๆของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนทักมาได้เลย เพราะว่าร้านเรารถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ไลออนคาร์เท่านั้นค่ะ